รู้กุญแจสำคัญ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะค่ะทำจิตเราให้เชื่อเรื่องสวดมนต์ให้ได้ ฝึกจิตเราให้เชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีให้ได้ ฝึกตลอดไม่โกรธ ไม่โกรธใคร ไม่เกลียดใคร ใครทำให้โกรธก็รู้อะค่ะว่าอืมทำอีกแล้วเหรอ แต่ปล่อยเลยค่ะ ทุกคนปล่อยเลย อย่าเอามันมาใส่ใจเราเดี๋ยวมันชนะเรานะคะปัดมันทิ้ง หลังจากนั้น สวดมนต์ครูสวดมนต์เลยค่ะ ทุกคนครูพูดเรื่องจริง คุยกับบอสไประหว่างทางครูก็สวดมนต์ในการที่สวดมนต์แล้วทำไมรวยได้ทำไมมีเงินได้ทำไมถึงสวยได้ทำไมถึงไม่ป่วยเลยแปดปี เพราะเราเชื่อค่ะเพราะจิตเรามันเชื่อมันฝึกทุกวันเลยทีนี้ โอ้ยสวดมนต์แค่ไม่ถึงชั่วโมง ทำงานนิดเดียว ทุกคนไม่ได้ทำงานวัวตายควายล้มเหมือนสมัยก่อน แต่ผลตอบแทนเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ลองเชื่อนะคะ ฝึกเชื่อ ทุกคนอะไรสำคัญคะ จิตและใจสำคัญที่สุดทำไมครูรวยทำไมครูสวยทำไมครูสุขภาพดี เพราะความเชื่อของครูมันเกิน limit นะคะ ความเชื่อของครูมันเกินคำว่า มันไม่มีคำว่ารวยไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้โอ้โห มีหนี้ขนาดนี้แล้วจะมารวยบ้าไปแล้ว ป่วยขนาดนี้จะมาสวยได้ มันมันบ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ไม่มีอยู่ในหัวครูเลยค่ะ มันมีแต่คำว่า คนป่วยเนี่ยจะรวยให้ดู คนป่วยเนี่ยจะสวยให้ดู ศัลยกรรมไม่ต้อง